สวัสดีค่ะ เป็นแบตเตอรี่ของ oppo F9 นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ oppo F9 ตัวนี้นะคะ มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมาเลยนะคะ แล้วทีนี้มันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวเนี้ยนะคะอ้า ขนาดปกติเนี่ยมันจะต้องเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บมันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ และทีนี้แบตบวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแบตใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะ สังเกตว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่มันจะเรียบๆนะคะ มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันสภาพดีอยู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะเซลล์เสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆนะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตไปก็สามารถใช้งานได้ติดฝาหลังได้ใส่ฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เวลาชาร์จก็ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ นี่นะคะ ขึ้นชาร์จนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ oppo F9 นะคะ ใครสนใจเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ